คำถามมีอยู่ว่าไอ้ร่างทรงก็ดีไอ้ที่อ้างว่าแสดงอภินิหารอิทธิฤทธิ์ผ่านวัตถุของขลังนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรสารพัดเนี่ยนะ คำถามมีอยู่ว่ามั่นใจได้ไงว่าไม่ใช่ซาตานที่บอกสรรพคุณอะไรต่ออะไรมา ที่มันแสดงอิทธิฤทธิ์ทั้งหลายอ่ะผ่านวัตถุอะไรก็ตามแต่รู้ได้ยังไงว่าไม่ใช่ซาตานกำลังหลอกลวงท่านอยู่ วัตถุบูชาของขลังร่างทรงอะไรต่ออะไรแบบเนี้ยบอกได้เลยพิสูจน์สัจธรรมไม่ได้ไม่เชิงประจักษ์เพราะอะไรเพราะทุกศาสนามีหมดของแบบนี้ย้ำว่าของทุกศาสนามีหมดไอ้ของทรงๆไอ้ไอ้ร่างทรงผีสิงผีออกผีเข้าอะไรพวกเนี้ยทุกศาสนามีหมดครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้ตรงนี้มาพิสูจน์พิสูจน์ไม่ได้เลยครับว่าเป็นสัจธรรมถ้าจะพิสูจน์จะต้องพิสูจน์จากสิ่งที่มีหนึ่งเดียวที่ยืนยันความจริงได้และที่ซาตานจะเรียกซาตานจะเรียกภาษามาเป็นมารนะหรือเรียกชัยฏอนอะไรต่ออะไรถ้านับถือศาสนาหนึ่งศาสนาใดเนี่ยนะบอกได้เลยมีแบบนี้หมดครับพระไตรปิฎกอาจจะเรียกว่ามารไอ้ไบเบิลอาจจะเรียกว่าอะไรลูซิเฟอร์หรืออะไรหรือซาตานหรือชัยฏอนเราเรียกชัยฏอนเราเรียกยินเรียกชัยฏอนถ้าถ้าถ้าศาสนาหนึ่งศาสนาใดเนี่ยมีไอ้ตัวไอ้ตัวมารเนี่ยมีหมดครับและหน้าที่มารเนี่ยคืออะไรหลอกคนอันนี้นะหน้าที่มารนี่หลอกคนเวลาพูดถึงหลอกคนเนี่ยนึกถึงคลิปหนึ่งของดร.ซากิรไนค์ได้มันมีคลิปหนึ่งที่ผมแปลมาแล้วก็ทีมงานเราคุณอลิฟภาคเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปดูได้คลิปนี้ยอดวิวเยอะนะถ้าจำไม่ผิดสามแสนกว่าอยู่นะคลิปชื่อว่าอะไรคลิปชื่อว่ามันมีคนคนหนึ่งเป็นเป็นชาวคริสต์ ชาวคริสต์ มาถามคำถามดร.ซากิรไนค์เขาถามว่าอะไรคริสต์หรือมุสลิมใครกันแน่ถูกซาตานหลอกลวงอ่าเราไปลองไปพิมพ์ดูนะคริสต์หรือมุสลิม ใครกันแน่ ถูกซาตานหลอกลวงมามั่นใจนะตัวเองอ่า มั่นใจ ผมไม่มีทางถูกหลอกได้เพราะผมมีพระเยซูอะไรต่ออะไรมาเท่มาเลยกลับไปในแทบจะกลับไปหาที่นั่งไม่เจอไปดูไปดูยี่สิบกว่านาทีอยู่คลิปเนี่ยโดนดร.ซากิรไนค์หวดถ้าใช้คำว่าหวดนะไปไม่ถูกเลยคริสต์หรือมุสลิมอันนี้อันนี้อันเป็นชื่อคลิปนะจำเป็นต้องกล่าวมันเป็นชื่อคลิปไง คริสต์หรือมุสลิมใครกันแน่ถูกซาตานหลอกลวงเขาจะเคลมเขาจะบอกว่ามุสลิมเนี่ยถูกซาตานหลอกลวง ถูกชัยฏอนหลอกลวงหลอกลวงว่าให้เชื่อว่าพระเยซูไม่ได้ไม่ได้ตายบนไม้กางเขนอะไรประมาณนั้นทีนี้ดร.ซากิรไนค์ก็ก็ถามคำถามไปดูได้ จี้ถามจี้ถาม ใช้อะไรใช้ไบเบิลพิสูจน์จี้ถามแล้วก็ไอคนถามคำถามเนี่ยก็ไม่ยอมตอบคำถาม ดร.ซากิรไนค์ก็บอกสงสัยคุณจะถูกซาตานหลอกลวงซะแล้วสิอ่าเรียบร้อยเลยเอากลับไปไอ้คำว่าหลอกลวงอ่ะโยนกลับไปนะครับทำไมรู้คำตอบแล้วไม่ยอมตอบออกมาเขาบอกเขารู้คำตอบแต่เขาไม่ยอมตอบซากิรไนค์บอกคุณกลัวสัจธรรมแสดงว่าคุณถูกซาตานหลอกลวงแล้วทีนี้อ่าเนี่ยเราไปดูได้นะคลิปนี้อร่อยอยู่ อร่อยอยู่มันแหละแต่ใช้คำว่ามันอ่ะสามแสนวิวอ่ะเยอะอยู่อ่ะมีคนรับอิสลามเพราะคลิปนี้ด้วยนะมีคนรับอิสลามในประเทศไทยนี่เจอผมแล้วเจอผมมาแล้วมายอมรับเลยอาจารย์ผมรับอิสลามเพราะคลิปคลิปนี้เลยอัลฮัมดุลิลละทั้งคนแปลคนทำซับคนภาคก็ทำรับผลบุญไปร่วมกันอินชาอัลลอฮ์ สรุปแล้วเนี่ยนะย้ำเลยนะคนที่ไหว้ของขลังวัตถุมงคลอะไรก็ตามแต่จะเป็นคริสต์มุสลิมหรือพุทธก็ตามแต่เชื่อเหมือนกันว่ามันมีไอตัวหลอกลวงอยู่เชื่อเหมือนกันนะมีตัวหลอกลวงอยู่หรือเราเรียกเราเรียกรวมๆกันให้ทุกคนเข้าใจว่าซาตานมารร้ายซึ่งมนุษย์มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น อ่าเชื่อตรงกันนะเชื่อตรงกันนะคำถามมีอยู่ว่าไอ้ร่างทรงก็ดีไอ้ที่อ้างว่าแสดงอภินิหารอิทธิฤทธิ์ผ่านวัตถุของขลังนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรสารพัดเนี่ยนะ คำถามมีอยู่ว่ามั่นใจได้ไงว่าไม่ใช่ซาตานที่บอกสรรพคุณอะไรต่ออะไรมา ที่มันแสดงอิทธิฤทธิ์ทั้งหลายอ่ะผ่านวัตถุอะไรก็ตามแต่รู้ได้ยังไงว่าไม่ใช่ซาตานกำลังหลอกลวงท่านอยู่ย้ำนะที่พูดพูดกับคนที่เชื่อว่ามีซาตานนะแล้วคนที่ไหว้วัตถุมงคลอะไรต่ออะไรก็ตามแต่ย้ำเลยต้องเชื่อตรงกันครับเพราะอ้างไปหาศาสนาเขาเชื่อว่ามีซาตานครับเชื่อในสิ่งลี้ลับแน่นอนมีซาตานมีตัวหลอกลวงอยู่ชัยฏอนเนี่ยมันฉลาดถ้ามันขอโทษในภาษาไทยเรียกผีอ่ะถ้ามันมาเป็นผีเป็นยินปรากฏตัวไปเลยนะชุดขาวผมยาวปิดหน้านะคนวิ่งหนีกลัวถ้ามามาเป็นผีอ่ะกลัววิ่งหนีกันแต่ถ้ามันมาแสดงอภินิหารอิทธิฤทธิ์ผ่านแล้วผ่านวัตถุคนเป็นไงคนเข้าหา คนวิ่งเข้าหาคนเก็บไว้กับตัวเลยพกเลยพาเลยใส่ไว้ที่คอเลย ถ้ามันแสดงอำนาจของมันผ่านวัตถุคนจะชอบคนจะเข้าหาแต่ถ้ามันมาเป็นผีเป็นตัวคนวิ่งหนีเห็นไหม เนี่ยแปลก ดูดิเพราะฉะนั้นมันรู้บางทีมันก็มาเป็นตัวบางทีมันก็แปลงร่างมาบางทีมันก็มาผ่านผ่านวัตถุแล้วแสดงอภินิหารแสดงอะไรต่ออะไรต่ออีกทีนึงหรือบางทีใครไปทำอะไรในที่ของมันมันก็แสดง อำนาจใส่คนคนนั้นไม่ว่าจะให้คนนั้นไม่สบายป่วยหรือเข้าฝันหรือแสดงอะไรที่ ที่จะเป็นพิษเป็นภัยต่อคนคนนั้นเช่นเราเราเรียกในภาษาไทยว่าเจ้าที่อยู่เส้นเจ้าที่ไหว้เจ้าที่ใช่ไหมคำว่าเจ้าที่เวลาพูดถึงตรงนี้นะนึกถึงกุรอานอายะหนึ่งได้ที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ใน สุเราะห์จินสุเราะห์ที่เจ็ดสิบสองอายะที่หกนะสุเราะห์จินนะมีชื่อมีชื่อสุเราะห์หนึ่งชื่อสุเราะห์จินเลยนะ สุเราะห์ที่เจ็ดสิบสองอายะที่หกโองการที่หกวะอันนะฮูกานะริจาลุมมินันอินซิยะอูซูนะบิริจาลิมมินันจินนิฟะซาดูฮุมรอฮะกอแท้จริงและแท้จริงมนุษย์บางคนเนี่ยเคยขอความคุ้มครองจากยินเคยขอความคุ้มครองจากยินดังนั้นพวกเขามนุษย์จึงทำให้พวกยินเนี่ยยิ่งพยองมากยิ่งขึ้นไปขอความคุ้มครองกับมันมันทำให้มันมันเฮี้ยนภาษาไทยเฮี้ยนยิ่งพยองมากยิ่งขึ้น มนุษย์ไปขอความคุ้มครองจากยินเห็นไหมไปขอความคุ้มครองจากยินมันเหมือนกับบ้านเราประมาณเจ้าที่เอาของไปเส้นเจ้าที่ขอความคุ้มครองอย่าทำอะไรเราเลยนะนู่นนี่นั่นหรือก็มีอะไรประจำบ้านอะไรเงี้ยนั่นแหละเพื่อให้ยินไปสิงอยู่ในนั้นชัยฏอนไปสิงอยู่ในนั้นเนี่ยมันแสดงอิทธิฤทธิ์มันแสดงอำนาจของมันผ่านวัตถุผ่านวัตถุเมื่อมันแสดงแบบเนี้ยคนเนี่ยที่ไม่ได้เชื่อแบบเรานะคนที่ไม่ได้เชื่อแบบเราเวลาเจออะไรแบบเนี้ยก็สติแตกไงสติแตกไม่รู้จะยังไงชัยฏอนก็รอกระซิบอยู่แล้วทำแบบนี้สิอ่าชัยฏอนมากระซิบทำแบบนี้สิทำอย่างนั้นสิ เอาอันนั้นไปเส้นสิเอาอันนี้ไปถวายสิแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นนะนู่นนี่นั่น